สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมช่างจักรในตำนานพลังงานทดแทน วันนี้ก็มากันมืดๆเย็นๆเลยนะครับผม พอดี ได้กลับมาบ้านครับที่ชัยภูมิก็จะพาเพื่อนๆ FC มาดูนะครับผมชุด ที่บ้านสวนที่ผมมาติดตั้งให้เพื่อนนะครับผม ที่เป็นชุดอะตอมิกใช้กับแบตเตอรี่น้ำนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นบ้านเพื่อนที่เปิดอยู่เป็นไฟ DC นะผมก็มีแผงอยู่ข้างบนหลังคานะเห็นไหมครับผม สองแผงแผง160 วัตต์2แผงอยู่บนหลังคานะครับผม อันนี้เป็นไฟ AC นะครับไอเป็นไฟ DC เป็นไฟ DC มีหน้าบ้านในตัวบ้านห้องน้ำ แล้วก็ใต้ถุนบ้าน ประมาณ 4-5 จุดประมาณนั้นแหละเป็นไฟ DC หมดเลยนะครับ 4-5 จุดแล้วก็เป็นพัดลม DC ส่วนมากจะใช้เป็น DC เครื่องเสียงก็เป็นเครื่องเสียง DC นะครับ ส่วนมากใช้เป็น DC แล้วก็ใช้อินเวอร์เตอร์มี 2 ตัวก็คือ 2,000 วัตต์กับ 4,000 วัตต์ 2,000 วัตต์เนี่ยเอาไว้ให้สำหรับนะครับผม บ้านพ่อก็จะอยู่ห่างไปตรงนู้นแหละ เพราะมันอยู่ไกลกันประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย100 เมตรประมาณ100 เมตร150 เมตร200 เมตรประมาณเนี้ย100 ถึง 200 เมตรเนี่ย ก็เลยต้องใช้เป็น AC 220 โวลต์ ตรงนู้นพ่อก็จะใช้เป็น AC 220 โวลต์ก็มีพัดลม1ตัวกับมี ดูทีวีก็เป็นจอ LED เป็นทีวีรุ่นใหม่ก็ประหยัดพลังงานนะครับแต่พ่อเขาจะดูเฉพาะช่วงเย็น นะครับผมแล้วก็มีไฟก็มีน่าจะเป็น1จุดหรือ2จุดเนี่ยผมจำไม่ได้เป็นไฟ AC ก็เปิดประมาณสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มเขาก็นอนกันแล้วครับผมประมาณนั้นคือใช้เฉพาะช่วงเย็นที่ใช้จากอินเวอร์เตอร์ตัว 2,000 วัตต์นะครับผมแต่ส่วนมากที่บ้านเพื่อนเนี่ยก็จะเป็น ไฟ DC ซะส่วนใหญ่ มัน เมื่อก่อนใช้เป็นแบตเตอรี่2ลูก แบตเตอรี่น้ำ2ลูกแต่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นแบตเตอรี่4ลูกก็คือของใหม่2ลูกแล้วก็มือ2 2ลูกก็เป็นทั้งหมด4ลูกเป็นระบบ24โวลต์เป็นระบบชาร์จอะตอมิก นะครับก็คือชาร์จ12โวลต์ใช้24โวลต์ แผงก็แยกเป็นแผงของมันแผงมี2แผงนะครับผม165วัตต์160วัตต์2แผง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม อันนี้ก็คร่าวๆมามืดๆเย็นๆคร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ระบบจะมีอะไรบ้างมีแบตเตอรี่ กี่ลูก ใช้ charger อะไรอะไรประมาณเนี้ย เปิดไฟในบ้านให้หน่อยดิ กำลังโกงกันอยู่ <laughs>
ชีวิตมึงเนี่ยมกมุ่นแต่เรื่อง
นี่
นี่
นี่โอ้
อันนี้เป็นชุดชาร์จนะครับ อันนี้เป็นชุดชาร์จชุดอะตอมิกก็คือชาร์จ 12 ใช้ 24 ก็ใช้เป็น PWM 2 ตัว ชุดนี้ที่มาติดตั้งให้ก็ถ้าใครติดตามคลิปผมมาก็น่าจะเห็นที่ผมทำคลิปลงไปแล้วนะครับ ที่เป็นติดตั้งชุดนี้ให้ อัปเดตจากชุดเดิมที่มีอยู่ อินเวอร์เตอร์ใช้เป็น 2 ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2,000 วัตต์ เพียวไซก็เป็นอินเวอร์เตอร์ 2 ระบบของผมนะผมเป็น 2 ระบบ 12 โวลต์ได้ 24 โวลต์ได้ ตัวนี้เป็นตัว 4,000 วัตต์ ก็คือใช้กับหม้อหุงข้าวเนี่ยผม
ไฟมันแรงมัน
ใช้กับหม้อหุงข้าวเวลาหุงข้าวตอนเช้า ก็คือใช้ชั่วพักชั่วครู่ก็ใช้ผ่านอินเวอร์เตอร์ ส่วนอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับ ใช้ไฟที่บ้านพ่อเพราะอยู่ไกลก็เลยต้องใช้เป็นไฟ 220 โวลต์ไป เพราะมันไกลสักประมาณสัก100ถึง200 เมตรอะ100 150 เมตรประมาณเนี้ย ก็จะประมาณนั้นก็ใช้งานผ่านตัวนี้ แต่นี้ใช้หุงข้าวอย่างเดียว เมื่อก่อนใช้เป็นแบตเตอรี่ 2 ลูก แบตเตอรี่น้ำ ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น 4 ลูก แต่แผงยังเป็น 2 แผงเหมือนเดิม ก็เป็นแบตใหม่ 2 ลูก แล้วก็แบตมือ 2 อีก 2 ลูก นะครับ ก็เพียงพอต่อการใช้งาน แต่ถามว่าดีไหมก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ อย่างน้อยต้องเพิ่มแผงอีกสัก คู่หนึ่งอ่ะ ก็คือแบตเตอรี่ 1 ลูก ต่อแผง 170 วัตต์ 160 วัตต์ใน1แผง ถึงจะลงตัวพอดีครับ ตอนนี้ก็คือแบตเยอะกว่าแผง ถ้าเพิ่มอีกแผงเพิ่มแผงอีก2แผงได้ก็ดีประมาณนั้น
มีการนี้
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงเล็กๆน้อยๆเครื่องเสียงก็ใช้เป็น DC นะครับ ใช้ผ่านตัวนี้ ใช้เป็น DC นะครับ หลอดไฟพวกนี้เป็น DC หมดเลยนะครับ
อย่างตะกี้มันก็ต้องไปแต่เดี๋ยวมันจืด
หน้าบ้านก็มี ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ที่ใช้หลอดไฟเป็น DC พัดลมก็อย่างที่บอกครับ เป็นพัดลม DC แล้วก็มีที่ห้องน้ำห้องน้ำไม่ได้เปิด ไม่เป็นไร ก็จะมีประมาณนี้ที่บ้านถามว่า เพียงพอต่อการใช้งานไหมก็เพียงพอนะ เพราะเพื่อนผมก็อยู่คนเดียว แถมบ้านพ่ออีกหนึ่งหลัง ก็คิดดูกันระบบพูดถึงว่าถ้าเราใช้เป็น DC ส่วนมากอะระบบไม่ต้องใหญ่ก็ได้แบตเตอรี่ไม่ต้องเยอะก็ได้ครับผมเนี่ยอย่างที่บอกว่า แบตเตอรี่แค่นี้ กับบ้านสวนขนาดเนี้ย
พี่ไปไงทิ้งเลย
ก็ดูกันเอาว่าผมก็คิดว่าน่าจะโอเคนะประมาณนี้อินเวอร์เตอร์ก็ใช้ชั่วพักชั่วครู่ชั่วครั้งชั่วคราวอย่างที่บอก
เขาบอกว่านี่
ก็พาเพื่อนๆมาดูว่าเนี่ยเป็นการใช้งานจริง
พวกไม่ใช่นี้
ที่บ้านสวนของเพื่อน
จะไม่ขายก็ไม่เป็นไร
นะครับ
แต่มันก็จะมองยุ่งมา
โอเคเราก็พามาดูประมาณนี้
ถ้าขายอ่ะ
ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ
มันเดือดร้อน
ผมก็จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์ที่เห็นนะครับ
เขาเบิกให้
ทุกคอมเมนต์ที่เห็น
ไหมแต่เงินที่เหลือ
ถ้าคอมเมนต์ไหนไม่เห็นก็ต้องขออภัยด้วย
ให้เดือนละ5,000พอใช้กันไหมสองคน
ก็ฝากถ้าเกิด ชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ